มาชมบรรยากาศ วันสงกรานต์คลองสามกันครับผม ซึ่งจักรยานยนต์ที่ผมใช้ในคลิปนี้ก็จะเป็น Honda Click 160 ครับผม จะสังเกตได้ว่าทางออกของผมค่อนข้างแคบนะครับ เพราะว่ามีรถเบนซ์จอดอยู่ก็ต้องทำแบบนี้ทุกวันจนชำนาญนะครับผม และนี่คือทางออกหลังหมู่บ้านครับผม ขับไปสักพักก็จะเจอ กลุ่มแรกครับเป็นกลุ่มของแจ็คเป๊ปโฮครับมันยืนบนถนนนะเสื้อขาว เขาไม่อยากจอดเดี๋ยวเปียกไม่เอา จะสังเกตได้ว่าถนนหลังรถก็ค่อนข้างติดเลยนะครับ มาจนถึงตรงนี้ก็เป็นทางเลี้ยวไปทางบริษัทปนัญชิตาซึ่งเป็น ที่ทำงานของผมที่ขับมาทุกวันเลย ขับมาจนถึงตรงนี้ก็ไม่คิดว่าเขาจะตั้งกันอยู่นะครับ เป็นเพื่อนร่วมงานที่บริษัทผมเองนะครับผมนำทีมโดยคุณแบงก์ก็คือผู้จัดการของเราเอง ชุ่มกันเลยทีเดียว ก็โดนปะแป้งกันไปตามระเบียบ ก็ว่าจะไม่เปียกแล้วที่จริง เปียกยันรถเลย หลังจากนี้ก็เดี๋ยวผมจะพาไปชม เส้นคลองสามเส้นหน้ากันนะครับผมว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงกันบ้าง
กล้องนี้โดนน้ำได้เหรอ
โอ้โหรถโคตรเยอะครับ เยอะจริงๆ ทำไมมันเยอะขนาดนี้เนี่ย ดูบรรยากาศแล้วไม่น่ารอดต้องโดนสักด่านสองด่านนะสภาพนี้ เฮ้ยรอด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  เฮ้ยมันเดินมาดักถนนแล้ว ว้าเล่ ไม่รอด เอาเลยครับเอาเลยเอาเลยเอาเลย สวัสดีวันสงกรานต์ครับผม ไปแล้ว จะสังเกตได้ว่ารถเยอะมากๆครับผมเส้นคลองสาม เยอะจริงๆ ถ้าไม่ออกมาดูเนี่ยไม่รู้เลยเนี่ยว่ามันเยอะขนาดนี้ทั้งเส้นเลยตั้งแต่ ดูดิ น่าจะไปถึงปากซอยเลยมั้ง เส้นคลองสามนี้ความยาวก็ประมาณ10 กิโลได้อะผมว่า เฮ้ยไฟแวบๆว่ะ อ้าวเฮ้ยตำรวจ เฮ้ยตั้งด่านนี่ว่ะ จับไม่จับไม่รู้ว่าหลีกก่อนดีกว่า อย่าไปเสี่ยงเลย ทั้งที่ไม่มีอะไรผิดนี่แหละ นี่เลยสภาพอดีตเด็กแว้นก็จะประมาณนี้แหละครับผม ไม่หมอบไปไม่ได้เลยนะเนี่ย สังเกตดูคันข้างหน้าได้ แล้วผมใส่หมวกกันน็อกที่มีกล้องอยู่บนหัวทำให้สูงขึ้นไปอีก โอเคครับผมเราก็สามารถ ผ่านตำรวจมาจนได้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับพามาชมคลองสามในวันสงกรานต์ครับอ้าวยังโดนอีก โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ